สวัสดีพี่น้องครับพงษ์ลำเพลินครับตอนนี้เราอยู่โรงเรียน บ้านโพดนะครับผม รถ ติดหล่มนี่คือปัญหาของเฮาที่มัน มันบ่สามารถที่จะทำการแสดงอยู่โรงเรียนได้ก็เลยต้องย้ายไปวัดนะครับมื้อนี้ต้องทำการแสดงอยู่ที่วัดนะครับรถคันนี้เป็นรถอ่าแก้เวทีสำเร็จ นะครับมันจำเลยมันขึ้นบ่ได้เด้นี่ พี่น้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับโอ้บ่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 ติงเลยครับ แมคโคร ต้องต้องใส่แมคโครครับแนวนี้แต่ว่าแมคโครก็จะขึ้นบ่เพราะว่ามัน โอ้มันลมคัก รถเกี่ยวดึง บ่ขึ้นพี่น้องครับ โอ้มันมันลง
ผมว่าไม่น่าขึ้นล่ะ
มันลงจำเลยเด้นี่ โอ้พี่น้องครับ จำข้านข้างล่างเลยอ่ะ จะไปยังไงเนี่ยมันแลนมันเนี่ยมันตกบัวเลยเด้เนี่ยโอ้ วันนี้อุปสรรคของเขาก็คือรถคันนี้นะครับมันเป็นรถ เวที โอ้ แม่ล่ะพี่บอส จำเลยติ โอ้พี่น้องครับเบิ่งดู โอ้ยขนาดนี้เผามันเผามันติดขี้ดินแล้ว เผาติดขี้ดินแล้ว เอาปืนอีกรอบสองครับ บ่ได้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  บ่ได้ บ่ได้พี่บอสบ่ได้ มันลงจำครับพวก เบิดซิดเบิดซิด
ไม่ขึ้น เพราะว่าไอ้ท้องอ่ะมันปักลงหมดแล้ว หน้ามันชนแล้ว มันชนแล้ว มันไม่มีการลอยขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเลยอ่ะ
มีแมคโครป่ะ
หรือว่าหาแค่โคไม่มีผมไม่มี ไม่ได้เพราะว่าท้องปักหมดแล้วใช่ไหมกระโปรงมันตั้งหมดแล้วอ่ะคือล้อมันลอยหมดแล้ว ล้อไอ้ข้างนู้นอ่ะมันลอย ไม่พออีกแล้ว
พอเขามามันลมบุบลงเลยดิ โอ้
ไม่ได้ครับ ไม่มีทางดึงได้
ไม่รู้จักแมคโครเหรอครับ
เอาโซ่กลับบ้าน ไม่ผ่านเลย
เอาหาผู้ใหญ่พงษ์ให้ผู้ใหญ่พงษ์โทรหาเด็กเคอ่ะ
ใช่ครับ
แมคโครกี่แรงเนี่ย
ร้อยสี่สิบก็ได้มั้ง
ตัวร้อยสี่สิบอ่ะ
เราพี่
แมคโครทุกตัวแหละ
ต้องใส่แมคโครครับบัด พี่น้อง ว่ามันจำเลยนะครับข้างหลัง
พี่มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
รออะไรค้ำพื้นแล้ว
มีเบอร์ที่ติดต่อผ่านผู้ใหญ่คง
รออะไรค้ำพื้นแล้วพี่น้องครับยากอยู่ บ่ติงเลยครับ เขาใส่ใส่รถเกี่ยว บ่ได้โอ้รถเกี่ยวเบิดซิด
ผู้ใหญ่พอมาและมีเบอร์ได้ไหมครับ
บ่ได้เลยพี่น้องครับ นี่คืออุปสรรคสำหรับมือนี้นะครับที่โรงเรียนนะครับ บัดนี้รถคันนี้มันเป็นรถแก่เวทีเด้ แก่เหล็กเวที งาขึ้นบ่ได้เฮามาลุ้นกันป๊าดมัน โอ้ยบ่มีการขุดอีหยังใดทั้งสิ้นเลยตัวนี้ ดึงอย่างเดียวโอ้ข้างล่างเป็นตม ข้างล่างเป็นดินตมมึงดู โอ้ข้างล่างเป็นดินตมเหนียวเลยครับ ข้างล่างเป็นดินตมเหนียวแบบนี้ แห้งลึก แห้งลึก แห้ง แห้งเหลว ดินน่ะ บัดนี้รออะไรข้างล่างมัน มันค่ำแล้ว มันค่ำมันค่ำพื้นแล้ว รออะไรข้างล่างมันค่ำพื้นแล้วครับ โอ้เวทีอยู่นี่สำเร็จบานเนี่ย เวทีอยู่นี่ซ้ำ เอาพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับวันนี้
ติดต่อหาผู้ใหญ่พงษ์ครับ